สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันแล้วนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะกับคุณครูพลออครินวงศ์คงสันนะคะวันนี้จะเป็นการบวกจำนวนนับแบบมีการทดนะคะมาดูตัวชี้วัดนะคะหาค่าของตัวไม่ทรับค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน1,000และศนย์นะคะ มาดูนะคะการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน100นะคะมีการทดนะคะดูตัวอย่างนะคะบัวเก็บมะม่วงมา18ผลเก็บแตงโมอีก7ผลมีผล,ลไม้ทั้งหมดกี่ผลนะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะก็จะได้นะคะ18บวก7เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะทีนี้มาดูวิธีคิดนะคะขั้นตอนที่1น,นะคะขั้นที่1นนะคะ แสดงจำนวน18กับ7นะคะมาดูนะคะต่อไปขั้นตอนที่2นะคะ10หน่วยนะคะจัดกลุ่มครบ10ก็จะได้เท่ากับ1น0นะคะต่อไปขั้นตอนที่3นะคะเขียนแสดงจำนวนนะคะการจัดกลุ่มใหม่นะคะก็จะได้เท่ากับ25นะคะต่อไปนะคะ เขียนตัวเลขแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบนะคะแล้วก็หาผลบวกนะคะก็จะได้ดังนี้นะคะขั้นตอนที่1น,นะคะการบวกในหลักหน่วยนะคะเราก็เอา8ดนะคะแล้วก็มาบวกกับเในหลักหน่วยก็จะได้เท่ากับสิห้านะคะเราจัดกลุ่นให้ครบนะคะก็จะได้1นึกับหหน่วยนะคะเขียนหในหลักหน่วยนะคะและเอา1ไปทดในหลักสิบนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะการบวกในหลักสิบนะคะเราเอาหนึ่งกับจํานวนทดมาอีกหนึ่งิบนะคะก็จะได้สองบนะคะเขียนเลขสองในหลักสิบนะคะก็จะได้จําเขียนประโยชน์สลณ์ก็จะได้18บดบวก7เท่ากับยี่สิบห้านะคะนักเรียนมาดูพิจารณานะคะ การบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยกับส่วนรวมนะคะประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้18บวก7นะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะก็คือ18เท่ากับ10บวก8นะคะแล้วก็10บวก7เท่ากับ10บวก8บวก7นะคะแล้วก็เท่ากับ10บวก15 ็เท่ากับ25นะคะดังนั้นนะคะ18บวก7ก็เท่ากับ25นะคะการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของการของจำนวนแบบส่วนย่อยกับส่วนรวมนะคะช่วยให้การหาผลบวกได้เร็วขึ้นนะคะต่อไปนะคะเรามาหาผลบวกของ15กับ37นะคะ เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะก็จะได้15บวก37เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมขั้นที่1นะคะแสดงจํานวน15กับ37นะคะขั้นที่2นะคะ10หน่วยจัดกลุ่มครบ10ก็จะได้1นนะคะขั้นที่3เขียนแสดงจํานวนจัดกลุ่มใหม่นะคะก็จะได้เท่ากับ52นะคะต่อไปนะคะ เขียนตัวเลขแสดงการบวกจํานวนในหลักหน่วยและหลักสิบนะคะแล้วเราก็หาผลบวกนะคะขั้นตอนที่1นนะคะการบวกในหลักหน่วยนะคะเราก็เอา5นะคะจัดกลุ่มครบทห้าในหลักหน่วยนะคะบวกกับ7นะคะในหลักหน่วยก็จะได้เท่ากับ12นะคะจัดกลุ่มครบ10 ก็จะได้1นึ่สิบเท่ากับ2หน่วยนะคะเขียน2ในหลักหน่วยนะคะและเราก็เอาหไปทดนะคะในหลักสิบนะคะเขียน1ในหลักสิบนะคะขั้นตอนที่2นะคะการบวกในหลักสิบนะคะหนึบวกกับ30ก็จะได้เท่ากับ40นะคะกับจํานวนที่ทดมาอีก1นก็จะได้50นะคะแล้วก็เขียน5ในหลักสิบนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้15บวก37 ก็เท่ากับ52นะคะอนะคะมาดูนะคะการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมดังนี้นะคะเราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษ์15บห้าบวก37นะคะก็จะเท่ากับ15บห้วก35บวก2เท่ากับ50บวก2นะคะ50บวก2ก็จะเท่ากับ52นะคะ มาสรุปกันนะคะการบวกจำนวนนับสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน1 0 0มีการทดจากหลักหน่วยไปหลักสิเมื่อผลบวกของจำนวนในหลักหน่วยเป็นจำนวน2หลักหรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมเพื่อให้จำนวน2องจำนวนบวกกันได้10แล้วบวกได้ล้อบวกโดยใช้วิธีบวกจำนวนที่ไม่มีการทดนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดนะคะลูกนะนักเรียนทำหน้า63ข้อ1ถึงข้อ6นะคะหาผลบวกในแนวตั้งนะคะตัวอย่างอย่างเช่นนะคะข้อหนึ่งนะคะ,น,ะ,คะนักเรียนก็เขียนโจทย์ก่อน23บวก38นะคะเสร็จแล้วนักเรียนก็แสดงวิธีทำนะคะเขียนตัวตั้งนะคะ23นะคะบวกด้วย38นะคะนักเรียนก็เอาหลักหน่วยก็คือ3บวกกับหลักหน่วย8นะคะ ก็จะได้เท่ากับ11นักเรียนก็ใส่1ทด1นะคะต่อไปบวกในหลัก10นักเรียนก็เอา2บวกกับ3นะก็ได้ค่านะคะบวกกับตัวทดอีก1ก็เป็น6นะคะคำตอบก็คือ61นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ